สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็มาพบอ่าเช้าวันหยุดสายๆค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่สลากกินแบ่งรัฐบาลของเราออกผล แอดก็ได้รวบรวมนะคะ ผลงานแนวทางเลขเด็ดสำนักดังโค้งสุดท้ายเลย มาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมกันยังไงวันนี้แอดก็ขออวยพรให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะคะ มีโชคมีลาภถูกรางวัลใหญ่รางวัลโตกันทุกท่านเลยนะคะ หยิบลอตเตอรี่เลขใดก็ขอให้ถูกเนาะ ก็เดี๋ยวไปรับชมกันนะคะ ว่าชุดผลงานในข้ออ่าข้อมูลชุดนี้จะมีชุดอาจารย์ท่านใดกันบ้าง ก่อนอื่นค่ะทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทั้งช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูชุดผลงานของฝันเป็นจริงกันก่อนเลยนะคะ แนวทางงวดนี้เจาะข้อมูลสามตัวจะให้ห้า เจ็ด แปดนะคะ สองตัวก็จะมีเจ็ด แปด เจ็ด ห้า แล้วก็แปด ห้า ส่วนข้อมูลชุดนี้จะเป็นข้อมูลชุดสองตัวนะคะ รางวัลเลขท้ายสองตัวค่ะ ก็จะให้ สี่ เจ็ด สี่ สาม สี่ หก ตัวชอบก็คือ สี่ เจ็ด กับ สี่ สาม นะคะ แอดก็ขอบคุณของฝันเป็นจริงด้วยค่ะ ชุดผลงานต่อมาจะเป็นของ @มุก นะคะ แนวทางงวดนี้เจาะข้อมูลสามตัวจะให้ สาม แปด เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เจ็ด เก้า สาม เจ็ด ศูนย์ สาม แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด เก้า สี่ แปด เก้า แล้วก็ สี่ แปด ศูนย์ ชุดข้อมูลสองตัวจะให้ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สี่ สาม เก้า แล้วก็ สี่ เจ็ด ใครชื่นชอบผลงานของ @มุก อยู่นะคะ แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้วขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นของมาตัวคร่าล้านเปอร์เซ็นต์ชุดผลงานแนวทางงวดที่แล้วอันนี้ให้มาก็พลาดไปหลุดไปนะคะ แนวทางเขาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง ส่วนแนวทางงวดนี้เรามาตามกันต่อเลย ข้อมูลชุดเลขเด่นของเขาค่ะจะให้เลขสี่กับเลขห้านะคะ เจาะข้อมูลสามตัวจะให้ ศูนย์ สี่ เก้า เก้า สี่ หก เจ็ด สาม ห้า แล้วก็ แปด สี่ สาม แอดก็ขอบคุณของมาตัวคร่าล้านเปอร์เซ็นต์ด้วยค่ะ อีกหนึ่งข้อมูลจะเป็นของเวียงพิงนะคะ อันนี้จะเป็นชุดตัวเจาะของเขาค่ะ เด่นบนล่าง แนวทางงวดนี้จะให้ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองเจ็ด สองแปด สองเก้า สามเจ็ด สามแปด แปดเจ็ด แล้วก็ แปดเก้า จริงๆ ใครที่ชื่นชอบอยู่นะคะ ก็ลองดูค่ะผลงานของอาจารย์เวียงพิง ปกติเจอแต่ข้อมูลชุดเลขดับเนาะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของคุณหญิงงามใจกันบ้างนะคะ ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาอันนี้ที่ให้มาก็เข้าไปอยู่สำหรับ เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า เนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ เรามาตามกันต่อเลย เลขเด่นของเขาให้ตัวเดิมคือเลข เก้า เจาะข้อมูลชุด สาม ตัวจะให้ สี่เก้าแปด สี่เก้าห้า แปดเก้าห้า แปดเจ็ดห้า ตัวเน้นก็คือ เจ็ดเก้าห้า นะคะ เจาะข้อมูล สอง ตัวจะมี เก้าห้า เก้าแปด แปดห้า เจ็ดห้า เก้าสี่ หกสี่ ตัวเน้นที่ชอบของเขาก็คือ เก้าห้า ไม่รู้ว่าชุดผลงานแนวทางงวดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหม แอดก็ขอบคุณของคุณหญิงงามใจด้วยนะคะ ต่อมาจะเป็นของแอดคานนะคะ อันนี้จะเป็นข้อมูลชุดตัวตัดของเขาค่ะ พิกัดบน แนวทางงวดนี้จะให้ เก้าหก ศูนย์สี่ เก้าสาม เก้าหนึ่ง แล้วก็ แปดสอง อันนี้จะเป็นต่อมาตัวเจาะ อ่า ตัวเจาะนะคะ ก็ตัวตัดเลขข้อมูลชุดล่างค่ะ แนวทางงวดนี้จะให้ สองเจ็ด สามหนึ่ง หนึ่งเจ็ด สี่ศูนย์ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด สามแปด แล้วก็ สี่เก้า ส่วนชุดผลงานข้อมูลชุดเต็ม แอดก็ได้อัปโหลดไปแล้ว สามารถรับชมได้เพิ่มเติมทางช่องของเรา แอดก็ขอบคุณของแอดคานด้วยนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นผลงานของแอดวิษณุค่ะ แนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาให้เลขสี่ เลขรองให้เลขสาม เจาะข้อมูลสามตัวจะให้สาม สี่ เจ็ดนะคะ เจาะสองตัวจะมี สี่ สาม สี่ เจ็ด แล้วก็ สาม เจ็ด ตัวกันก็คือ สี่ สอง กับ สี่ หก ค่ะ ตัวเลขให้มาก็ไม่เยอะเลยเนาะ ของเขาก็นานๆจะเข้าทีใครไม่ชอบก็ผ่านได้ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาจะเป็นของเด็กตากจะเป็นข้อมูลชุดบนค่ะแนวทางงวดที่แล้วชุดนี้ให้มาก็พลาดไปหลุดไปนะคะสลากออกเจ็ดเก้า ส่วนแนวทางงวดนี้ชุดเต็มข้อมูลชุดบนค่ะตัวเจาะจะให้เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ สองสาม สองสี่ สี่สาม หกสาม หกสอง หกเจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า สองห้า หกสี่ เจ็ดเจ็ด สี่สี่ แล้วก็สองสองค่ะ ช่วงนี้ก็หลุดไปบ่อยอยู่เหมือนกันกับของเด็กตากนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นของเด็กตากนะคะเป็นข้อมูลชุดเต็มข้อมูลชุดล่างของเขาแนวทางงวดที่แล้วอันนี้ให้มาก็พลาดไปหลุดไปนะคะสลากออกสองสาม ส่วนแนวทางงวดนี้สำหรับ เอฟ ซี ที่ชื่นชอบแอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้วตัวเจาะนะคะจะมี สี่เจ็ด สี่สาม เก้าเจ็ด หนึ่งเจ็ด สองเจ็ด เก้าสาม เก้าสี่ สี่สี่ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ สี่ศูนย์ สองสาม สองสี่ เก้าศูนย์ หนึ่งศูนย์ แล้วก็สองศูนย์ ของเขาจริงๆก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างแอดก็ขอบคุณของเด็กตากด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นของคุณไก่ วุฒินันท์ สอนศรีผลงานแนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาให้เลขหนึ่งเลขรองให้เลขสามเจาะข้อมูลสามตัวจะให้สี่หนึ่งเจ็ดนะคะ เจาะข้อมูลสองตัวจะมีสามแปด เก้าสาม แปดสอง เจ็ดสี่ หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด แล้วก็หกหนึ่ง ใครชื่นชอบก็มาแคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้เลยค่ะแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นของ @บางกร่างค่ะข้อมูลชุดนี้จะเป็นข้อมูลชุดบนแนวทางงวดนี้เลขเด่นจะให้เลขสองกับเลขสามเจาะข้อมูลสองตัวจะมีศูนย์สาม เจ็ดสาม เก้าสาม เก้าสอง เจาะข้อมูลสามตัวจะมีสองศูนย์สาม สองเก้าสาม หกศูนย์สาม กับสองเจ็ดสามนะคะ ชุดต่อมาจะเป็นข้อมูลชุดล่างแนวทางงวดนี้เลขเด่นจะให้เลขหนึ่งกับเลขสี่ตัวเจาะจะมีหนึ่งสี่ สองสี่ หนึ่งห้า สองห้า หนึ่งหก สองหก แล้วก็หนึ่งสามค่ะ ใครชื่นชอบของ @บางกร่างแอดก็รวบรวมมาแบ่งปันให้แล้วนะคะชุดสรุปของเขาก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ ต่อมาเรามาดูชุดเลขดับกันบ้างค่ะอันนี้ก็จะเป็นดับของแอดเก้นะคะดับบนทุกหลักของเขาผลงานแนวทางงวดที่แล้วให้เลขสามมาสลากออกเจ็ดเจ็ดเก้าก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับบนทุกหลักของเขาให้เลขหก ส่วนดับล่างทุกหลักของเขาแนวทางงวดที่แล้วให้เลขสี่มา สลากออกสอง สามก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างทุกหลักของแอดเก้ให้เลขหก แอดก็ขอบคุณของแอดเก้ด้วยนะคะ ต่อมาจะเป็นดับของบายพีชค่ะ ชุดแรกจะเป็นดับสิบหน่วยบนของเขา ผลงานแนวทางงวดที่แล้วให้มาก็ถือว่าผ่านเนาะ สลากออกเจ็ดเก้า ส่วนแนวทางงวดนี้ดับสิบหน่วยบนของบายพีชจะให้ ศูนย์หก หนึ่งเก้า สี่หก สี่แปด หกศูนย์ หกสี่ หกแปด แปดสี่ แปดเก้า แล้วก็เก้าหนึ่ง ส่วนต่อมาจะเป็นดับสิบหน่วยล่างของเขา แนวทางงวดที่แล้วให้มาก็ถือว่าผ่าน สลากออกสอง สาม ส่วนแนวทางงวดนี้ดับสิบหน่วยล่างของเขาจะให้ ศูนย์ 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 สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สาม ห้า ห้า ศูนย์ ห้า สาม ห้า ห้า แล้วก็แปด ศูนย์ แอดก็ขอบคุณของบายพีทด้วยนะคะ ชุดต่อมาจะเป็นดับบน ห้าสิบ ชุดไปกลับของแอดแสงเดือนค่ะ แนวทางงวดที่แล้วชุดนี้ให้มาก็ถือว่าผ่านเนาะ สลากออกเจ็ดเก้า ส่วนแนวทางงวดนี้แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบก็แคปเก็บไปเทียบชนได้นะคะ เป็นแนวทางลดต้นทุน แต่ถ้าชนเลขเด่นยังไงให้เลือกเลขเด่นไว้ก่อนนะคะ ส่วนข้อมูลชุด ในส่วนของดับล่างแอดก็ได้ลงไปแล้ว สามารถรับชมได้เพิ่มเติมทางช่องของเรากับของแอดแสงเดือนค่ะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ก็ถ้าต้องการข้อมูลชุดไหนเพิ่มเติมก็เมนไว้ใต้คลิปได้ ถ้าแอดทำคลิปให้ไม่ทันก็จะลงให้ทางช่องชุมชนเนาะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า กราบขอบพระคุณค่ะ